ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้ใฝ่บุญทั้งหลายมือลงเด้อบานนี้ พวกหมู่เฮามื้อนี้ พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์สืบสานงานพัฒนา ของหลวงพ่อพระครูบุรีรัตนาจารย์ โดยมีพระครูธรรมธรคำพันธ์ อธิปัญโยเป็นประธาน สร้างศูนย์พัฒนาคุณธรรมสวนป่าบุรีรัตนาจารย์ มีการสร้างนรกสวรรค์ แล้ววันนี้มีรายการเทศออกสถานีวิทยุด้วยปุ้ยปัตโทพคือคักแต่ละวันนี้ <laughs> ออกอากาศบ่ เอา ดีตัวละเพิ่นมาสร้างก็ดีอยู่ดอกดีเบิด แต่ว่ามันสำคัญที่คนมันสิมาเห็นนะบ่เท่านั้น ศูนย์พัฒนา พระจะแม่นอยากพัฒนา จะแม่นอยากซอย อยากซอยสังคม อบต.ก็อยากซอย อยากให้ เด็กน้อยเด็กเล็ก โตการสำคัญก็คือลูกคือเต้า วัยรุ่นน่ะโตสำคัญ อบต.ต้องคิดเด้ อบต.มาอยู่บ่ มาเบิดอยู่ตัวเนาะอบต.มาหอนายกได้ล่ะทักษิณบ่หรือแม่นไผล่ะ นายกอบต.บ่โอ้ว่าซะแนว โอ้ยปวดขา มีหมองเหยียบพอดีว่าซั่น เอา พระก็มีหน้าที่คือพัฒนา ก็ต้องให้ความร่วมมือกันทุกฝ่ายทุกฝ่าย บ่แม่นสิให้แต่พระ พระก็เว้าบ่เศร้า แต่ว่าขี้เหล้าก็หลายบ่เศร้า เราก็สังคมคู่มือนี่ พวกผู้เฒ่าพิจารณาเบิ่งบ่ นั่งตาเหลื่อมเมาๆนะมื้อนี้น่ะ ลูกหลานจะไหนมันคือมึนแท้ มันตื่นแต่เด็กมาหนึ่งเข่าให้แม่ใหญ่ใส่บาตรจะคน ยกมือขึ้น แล้วศาสตร์ แม่สอนลูกจังได แม่ใหญ่เว้าบ่ได้แล้วเด้แม่ใหญ่เว้าปั๊บหลานมันก็เสียบใส่โลด จิสิมาเว้าได้อีแม่ยังบ่เว้า แม่มันก็บาดนี้ก็สอนลูกบ่ดี เอาหยังสอนเอาโทรทัศน์สอน คำว่าตื่นมาบ่พาลูกกราบพระจักเทือ นั่งอยู่นี่กะเบิด ป้าเนี่ยอยากให้ลูกดี พ่อก็ขี้เหล้า แม่ก็ปากพระแดก เล่นไพ่ก็เล่นเด่นเบอร์ก็คัก ผัวกินเหล้าน้อยเดียวมึงสแตกกูเท่าเลย บัดเพิ่นซื้อเบอร์บัดเพิ่นซื้อซอยนั่นน่ะ ผัวไปเห็นว่าโพดไปแล้วเด้อเถ่าเด้อเห็นว่าก็ดีก็เกรงใจผัวเลยเด้อซื้อซอยก็ดีก็ผัวบ่ว่าเลย เมียเอาหยังกันแล้ว นี่ โตนี่ได้สำคัญบาทนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อาตมาโดดขึ้นห่วงอย่างเดียวก็คือผู้สิมาสืบทอดแทนอาตมา ผู้สิมาแทนพ่อใหญ่นี่เกาสักท่านนี่ฮัดไว้เราบอกห้าเท่านี้แล้วตายมืออื่นมือฮื้อเฮ็ดจังได ไผได้สิมาอินามานี้ ไม่ยังพอดี ฮัดไว้แล้วบ่ แล้วชาติ นั่นบ่มีบ่ได้ฮัดกันไว้ จังว่าเรื่องคู่มือนี่ ปัญหาใกล้โตง่ายๆเลยบ่ต้องเอาหยังหลายดอกเอาแต่แค่ว่าลูกมันถามพ่อถามแม่บ่ พ่อครับเป็นหนี้ธกส.เท่าไหร่ มาถามบ่ คันว่าลูกสาว แม่เป็นหนี้ธกส.เท่าไหร่มาถามบ่ วันแม่มันก็บอกคือวันนี้วันแม่รักแม่มากๆที่สุดในโลกค่ะ กอดแอลแม่หอมบาทหนึ่ง2 บาทรักแม่มากๆเอาแม่เอามา500มันบอกเลยว่าโอ้ยมื้อนี้วันแม่ แม่ออกหนูมาเสียเลือดจักกิโล ตอนหนูเป็นเด็กน้อยหนูกัดนมแม่จักเทือ หัวนมแม่เปื่อยจักเทือ หนูบ่ได้เฮ็ดบุญกับแม่เลยวันเกิดวันแม่ก็คือวันเจ็บวันปวดแม่ โอ้ยหนูขอซักสินให้แม่เด้อ แม่อาบน้ำแม่หนูขอบุญกับแม่เด้อสิอาบน้ำให้แม่ เห็นแม่ใหญ่อาบแม่ใหญ่ขอบุญเด้อล้างตีนให้แม่ใหญ่ถูหลังให้แม่ใหญ่บ่มี พ่อแม่บ่สอน ปานหันจะให้ลูกดี แค่นี้ก็บ่สอนลูก บ่แม่นแต่บ่สอนซื่อๆเด้ พวกหมู่เฮาสังเกตเบิ่งบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สังเกตเบิ่งบ่ผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆถ้า ตระกูลใด พ่อแม่มีศีลมีธรรม ตระกูลใดบาดนี้พาลูกพาเต้าเฮ็ดสังฆทานบ่เศร้า ได้เงินได้ค่ำมาปั๊บบักลามาเลยนี่ร่างมาเลยออกกันพละ100 200เพราะเฮ็ดสังฆทาน ให้ปู่ย่าตายายเฮาเลยลูกเอ้อพ่อสิพ่อเฮ็ด พาไปวัดนั่นวัดนี้เฮ็ดอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พ่อใหญ่ก็รักษาศีล ลูกได้ดีเกือบหมดทุกคน เอาซ่อมเบิ่งก็ได้ บ้านใดคือกัน บ้านใดวัดบ่เข้า พระเจ้าบ่นบ พ่อแม่มันก็บ่เบิ่ง เว้าเรื่องศีลเรื่องธรรมมันก็ด่าหมู่ ไปวัดเด้อเฮ้ย บ่ไปได้เดียวเลย ผู้ใดไปวัดก็เห็นแม่มันโลก กูได้บ่ได้ดอก เสียเวลากินเหล้าเว้ย พระสิมีหยังกินนั่งหลับตาตายซื่อๆ ดอก เพราะว่าละ มันว่าพระบางที ขี้คร้านคือสิตาย มันว่าผู้ละคน กูบ่บวชได้เดียวเลย เสียเวลา บางทีมันว่าพระ ถ้ามันเก่งปานนั้นก็อย่าสินิมนต์พระติเรา กูบ่มักแล้วพระ กูบ่นิมนต์พระหรอก พ่อกูตายกูสิเอิ้นแต่หมู่ขี้เหล้ามากินเหล้ากัน เสี่ยวๆ พ่อกูตายมื้อแลงมึงไปเด้อ เสือไปสวดเด้อ กูสิซื้อเหล้า เราสิหาลังแจกผู้ละคนละคนละ นั่งอ้อมพ่อเฮาเลย บ่นิมนต์เลยพระ เปลือง เปลือง เปลืองกับหมู่ยังดีกว่า ล้มงัวอีกสี่ตัวแล้ว ให้ เอามาแล้วบ่เสี่ยว มาแล้ว มาแล้ว เป่งซะก่อนเลย เป่งซะก่อน มันจะเสียงดี ดังอ้อมพ่อมันเลย พ่อมันตาย เอาคืนโต๊ะ โต๊ะต้องคืนได้บ่ กับอะไรอยู่บ้าง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หือ ตื่มใหม่ก่อน สิเอามันสิหัก ตื่มใหม่ก่อน นะโมกุศลธรรมะ อกุศลธรรมะ อัพยา หือ มันกินอยู่มันคืนนะ มันคือมักแต่เหล้านะ มันคือเป็นจังซั่น ก็จังว่าอันนี้ คนเลยขาดเลยบาดนี้ ผัดแฮงหนัง ผัดแฮงโทรทัศน์ ผัดแฮงเครื่องเสียงดีๆ โทรทัศน์ดีๆ เบิ่งแต่หมู่นั้นเบิด ลืมเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ ลืมศีลลืมธรรมกัน สังเกตเบิ่งบ่ล่ะพ่อใหญ่ สังเกตเบิ่งบ่ ไปบิณฑบาตในบ้านนี่ อาตมาบ่เบิ่งหยัง เบิ่งมาแต่คนนี่ล่ะ มันเฮ็ดจังไดแน่แต่ละมื้อ เดี๋ยวนี้พอเครื่องซีดีก็ราคาถูกถูก มีเบิดคู่เฮือน ว่าแต่ย่างเข้าบ้านว่าซั่น ไปบักสวยหนึ่งเด้ บัก 6 โมงกว่าเด้ ว่าแต่ย่างเข้าบ้านมันเปิดเพลงแข่งกัน พึ่งพึ่ง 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 พึ่ง พึ่งพึ่ง พึ่งพึ่ง ย่างไปอีกจักหน่อย ปิ้งชิง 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 ย่างไปอีกเฮือนหลังหนึ่งพู้น โทรหาแน่เด้อ ย่างไปอีกเฮือนหนึ่งผุน กินข้าวแล้วยัง โอ้มันบ่ถามว่าใส่บาตรหรือยังมันบ่ว่า ย่างไปอีกจักน้อยบาทนี่ ไผว่ากูขี้เหล้าก็ทางก็ทางเพิ่นว่าบาทนี่เอาบ่คือคักแต่นอบาทนี่ ย่างไปอีกบาทนี่ฮ้อนทั้งผุนปั๊บ เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา ปัตตะโท คนคู่มือมันคือโหดปานนั่นแหละพ่อใหญ่แต่กี้แต่ก่อนมันคือบอกว่าเอาผัวไปเผาจังเถื่อ มันมีแต่ว่าอย่าเอาผัวกูเด้อมีแต่ว่าจังซั่น เดี๋ยวนี้จังได๋มันว่าเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา บางทีมันโพดไปได้คนนั่น ย่างไปอีกบาทนี่จุดสุดพุ่นยังบ่ได้ใส่บาทเด้ ย่างไปจุดสุดเฮือนตั้งพุ่นกอดน้องแน่นๆลูกป้า พ่อใหญ่ มันคือโพดแท้ กอดซื่อๆก็บ่ได้กอดแน่นๆอีก ย่างไปอีกบาทนี่เบิ่งเสียงอีสานอยู่พุ่นว่าจังไดล่ะอีโยง มึงอย่ามาว่ากูได้อยู่พุ่น โง่ไปพุ่นจนที่สุดบ้านเบิ่งหนังบัดนี้ยิงมาเลย เร็วเร็วเร็ววิ่ง มันเลยบ่มีเงินใดใส่บาท <laughs> ซุ่มหัวดำนอนบ่ลุก มีสามเถ่าสี่เถ่าละมาถาลัดใส่บาท ยำหมากจะจะอยู่ข้าแต่ตำหมากก็มีผู้ลังคนเฮ้ยหลวงพ่อมาแล้วพระกูลืมถากกูแน่ซีดหมากใส่ปากคลักคลัก หลวงพ่อทานเด้อขออโหสิพนว่า เพื่อกะคุกเข่าใส่บาตรโลดดึงกองเข่าออกจากก้น บัดสิใส่บาตรพลงไม่ใหญ่นั่น มือหีดปากขัว ปะโจกเข่าใส่บาตรโอ้ยหลวงพ่อขออภัยเด้อแดงช้ำลืม โจกเข่าออกทิมแดงน่ะปับ โจกเข่าอีกโอ้ยหลวงพ่อมันคือติดมือแห้งแท้นอ เสร็จก้นปัดลงบาทดิน โอ้ยเธอสิได้กินนอพระเนาะ โจกเข่าใส่บาตรอีกก็ติดอีกโอ้ยหลวงพ่อขออภัยเด้อวะนี่ เสยหัวติละขวขากพระเลยได้สันเขาก็ขี่หัวบาด มันบ่ติดมือที่เราขี่หัว โอ้ยสามจังหวะจังได้ฉัน ปัตตะโท นัวพอดีแล้วใหญ่เอ่ยบ่ต้องใส่น้ำปลายากเลย สามเท่าสี่เท่ามาเด้อหลวงพ่อมาเลยใส่บาท แล้วเว้าคู่มือหลายบักหน่อยๆบักดึงหัวก็เว้าเป็นได้4 ปีมันลูกแต่เด็กมันก็มาเล่นขี้ดินทรายอยู่เฮ้ยมาเล่นตัวนี้เฮ้ยนั่นเล่นตัวนี้เฮ้ยโคตรขี้ดินทรายตบปะแปะแปะแปะอยู่ ซุ่มไม่ใหญ่เฮ้ยหลวงพ่อมาแล้วใส่บาทมันฟังหลายมือหลายจนเป็นอาทิตย์มันจำได้ มันก็เว้าแม่หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตร แม่หลวงพ่อมาแล้วใช่บาด มันก็ตบขี้ดินมัน แม่หลวงพ่อมาแล้วใช่บาด แม่มันนอนจะหายแล้วเปิดมุ้งออกมาบักกอกหีดหัว ปักผากมึงกูบ้านได้หนึ่งเขามึงหงตายที่กระดกกระเที จะไม่ยานเรามาตีเขาเลยมันลง ไห้ซ้ำเลยได้ไห้ย้อนหลวงพ่อ โอ้ยบ้านอันนี้ก็คือกันนั่นละนี่ เลี้ยวเบิ่งนี่แม่นเบิด สอนลูกกันจังไดคู่มือนี่จะเป็นจังซี่ เฮ้อ ขน้อยก็ให้มันอยู่ ให้มันบ่ได้แม่มันก็ห้องใส่ ปลุกในไปหยังลูกจะสิมาปลุกลูกข่อยเด้ จะใส่ข่อยแต่หน่อยมากกับพ่อแห้งแล้วทุกข์กับแต่ข่อยกับพ่อแห้งเราจะสิมาใส่ลูกข่อยอีกเด้ นอนซะลูกให้ขนตามันยาว สมน้ำหนาบ่บาด สมน้ำหนาบ่บาด แต่ละมือมันถามบ่แม่หุงข้าวแล้วบ่หนูหุงเด้อมันว่าบ่ สมนาบ่บาด นั่นแหละรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตียังท่านสมัยอยู่เลย แต่ว่าคนบ่ยอมเหตุ จังว่าเด็กหน่อยคู่มือเลยเว้ายากบาดนี่ หู้บ่บาดนี่ เด็กหน่อยแต่ละคนละคนที่มันไปโรงเรียนมัธยมนั่นจะไปนั่งซ่อมเบิ่งเด้อ เขานิมนต์อาตมาไปเทศ โรงเรียนคู่ขัน <laughs> ไปอบรมนักเรียนม.3 นั่งแปะหมู่เพิ่นหา6 คนมิสทีนมาแล้วค่ะเพิ่นว่า เอาลิปสติกมาทาปาก เพิ่นทาแป้งเห็นผู้บ่าวห้องใส่เฮ้ยเดี๋ยวผู้บ่าวกูได้บักตั้มนั่นเฮ้ยเพิ่นว่า บักผู้บ่าวแลนตาเหลือกเลยบักอันนั้น เบิ่งตี เดี๋ยวนี้ไม่ยิ่งกับเก่งพะโลจะได้จึงหัวจักไหลบักเถิก <laughs> ไม่ใหญ่ โอ้ยอาตมาก็บ่เคยเห็นเดี๋ยวนี้มันเป็นเด้เดี๋ยวนี้เพราะว่าหยังศีลหามันบ่ครบ นั่งอยู่นี่เอาคันครบจะค้นซะเหล่า เฒ่ามากระท่ายกก็จะครบบ่ครบบุดี <laughs> ว่าอีหลีเด้ ไปเทศบ้านซวย ศีลหาบ่ครบ เท่าที่ครบบ่ได้มัคคทายกพนังหนาอ้อยขนาดครบเลย 100% บ่เสือโอ้ยหลวงพ่อขน้อยแข็งแห้งได้เรื่องศาสนานี่ แม่นบ่แม่นหลวงพ่อเสื้อขน้อยเลยพูดว่า โอ้ยบ่หันเสื้อดอกเสื้อเลยหลวงพ่อพูดว่า เจ้าอยู่กับไผขน้อยอยู่กับหลานเมียเจ้าไปไสตายแล้ว มื้อเช้าจะเฮ็ดหยังกินต้มปลา ไผเฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดเอง ใส่ว่าเจ้าบ่ฆ่าสัตว์ หลวงพ่อ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าปานาติปาตาเวรมณี ขน้อยบ่ผิด เพราะว่าขน้อยฆ่าป้าห่วยบ่ผิด พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่าปาห้วยติปาตาเว <laughs> เว้าจังสิก็เว้าเป็นบุย เนาะ ห้ามฆ่าสัตว์พวกใดฆ่าสัตว์ดูๆเกิดชาติหลังมากกับขี่โรคขี่พยาธิ เป็นผู้มักให้ท่านกะสร้างเกิดมาชาติหลังก็เป็นเศรษฐีแต่ว่าขี่โรครักษาบ่เศร้า บาปเป็นบาปบุญเป็นบุญ นี่คอตัวนี้แหละไทบ้านเถียงดีดี ไปบ้านเขมรตะบุญคือกัน นิมนต์หลวงพ่อมาเทศจะได้จะขางัวใส่หนา บ่ขาจะได้กินบ่ห้องใส่ ก็กินน้ำกันตัวพระคู่ก็กินน้ำกันตัวผมว่า บ้า แต่พอแต่แม่ก็เฮ็ดมาแนวนี้ก็บ่เห็นไผว่าจังไดพระคู่บ้านขน้อยก็เห็นแต่ว่าซกเล็กมาเลยผมว่า <laughs> หลวงพ่อมาแต่ไสคือจะมาเว้าคือแท้ผมว่า มาแต่บ้านสวนกล้วยเฮ้ยบ้านพี่ปอบผมว่า บ้านเจ้ากับพี่ปอบคือกัน เห็นบ่ล่ะเวลาเมียเครียดให้ผัวก็แล่นตั้มผัวนั่นน่ะปอบ ผัวเตะเมียน่ะปอบผัวปอบเนี่ยหัน ยี่สิไปหาว่าเขาปอบ เฮ้ยพระครูบ้านขน้อยบอกว่าบ่เป็นหยังหรอกขาไปเลยเอาหัวบังสกุลกระเท่า ปัตตโทมันคือเว้าง่ายแท้ พระพุทธเจ้าองค์ใดสอนเอาหัวมาบังสกุลกระเซ้า คือเว้าง่ายแท้พ่อใหญ่ว่าสั่นเจ้าก็ตัดหูใส่แกงพระขี้เหล็กมาให้อาตมากินที่เรา สิบังสกุลให้หูเจ้าเบิ่ง เอาบ่ เว้านั่นนี่ก็เว้าเป็นบ่อยเว้าเป็นตัวของเป็นคนบ่เป็นบ่อย เว้าง่ายๆเลยบาดนี้เอา มีคนหนึ่งย่างผ่านเจ้า บักกอกใส่หัว ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมบังสกุลให้ ที่ย่อมบ่ละบาดนี่โอ้มึงเก่งหัวกูบอกมาเถอะ <laughs> เบาง่ายพะโลด นี่แหละ ฟังไว้เด้อพวกไม่ใหญ่เด้อ นี่เท่านี่หักขากบหักขาเกียดเก่งๆดิซุ่มมือนี่ นี่ อยู่ในท้องนั่นปลาซาบักใหญ่นึงนั่นเวลาเหตุสังฆทานอีก อุทิศให้แน่เจ้ากรรมนายเวรนั่นว่าแน่ บ่ว่าจักเถือ ว่าแต่ให้ใส่บาตรเขาก็ใส่ตัวเด้อผู้ขาดใส่บาตรมันนี่ถึกเบอร์ในเด้อ ให้ร่ำให้รวยในเด้อพูดว่า มีแต่สิร่ำสิรวยสิเอาอยู่ซั่นบ่สิเอาจักโต มันคืออยากได้แท้ นาจังซั่นบ่นาถึกเบอร์นั่น นาเป็นหนี้ธกสตัวนั้น <laughs> คนนาถึกเบอร์สิบ่เกิดอยู่นำหมู่นี่บอก เบิดปีซี่ศาสตร์ซื้อเบิดไปเป็นหมื่นบ่ถึก20 บาท ปีเดียวหนึ่งก็ซื้อบ่เศร้าอวสัน ฟังไว้เด้อใหญ่ผู้ใดมักป่วยมักเจ็บมักเป็นนั่นคือกรรมเวรที่ขาดสัตว์ ถ้าผู้ใดเทิงขาสัตว์เทิงไปวัดเกิดชาติหลังมาได้เลี้ยงพระได้เลี้ยงพระอรหันต์แห่งคักเกิดชาติหลังมาเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้ แต่ว่ากรรมตัวนั้นนำมาได้ไง โตบาปนำมาได้บาปเป็นบาปได้บุญเป็นบุญเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดบุญแลกบาป เฮ็ดบาปแลกบุญอยู่บ่เศร้าดิบ่ได้เด้ ขาดทุนตัว บาปตัวนั้นนำมาเลยเกิดชาติหลังนี่เป็นเศรษฐีแต่ว่าเป็นปอลิโอบาดนี่ย่างบ่ได้ เอาบ่เราเอาเก่าสติ ผู้ลังคนไข่บ่เศร้าเด้ลูกมหาเศรษฐีแต่แท้ไข่บ่เศร้าไม่รู้เป็นอะไรหลวงพ่อเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยเดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความคิดความอ่านเขาดีอยู่หรอกแต่เดินไม่ได้บางวันก็ไอหอบหืด <laughs> ก็นี่เราพวกขาสัตว์ หันพระบอกเราบ่เชื่อบ่เชื่อก็สร้างหัวมาเด้อตัวไผตัวมัน เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วบ่ได้งืดหัวบ่เด้อ เว้าให้ฟังปานดีแล้ว บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์มักลักของเขาหลวงพ่อบาปกรรมอีหยังขน้อยเกิดมาชาตินี้เขาแต่ลักบ่เซาเพิ่นว่า กูฮู้จักเว้าอยู่เด้เรา บ่ให้ลักทรัพย์บ่ให้นอกใจผัวเดี๋ยวนี้มันนอกอยู่บ่เรา เว้ยอย่าสิเว้าเลย คันเมียเจ้าด่าก็มาหาข่อยเด้อว่า พุ่นเด้ หลวงพ่อขน้อยบ่ได้ไปเล่นผัวเขาเด้อเพิ่นว่า มีแต่ผัวเขามาเล่นขน้อยขน้อยก็บ่คัดคืนซื่อๆเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้มันเป็นแนวนั้นเด้ เจ้าฮู้ว่าพ่อใหญ่เดี๋ยวดิมันล่ามปามตัวกระหอดเท่านั้นมันบ่หัวซ่าผัวมันบ่อยู่ปั๊บบัดสิมันล่ามปามเข้าวัดเดี๋ยวมันมาจอบเอาผ้า ระวังไว้เด้อองค์นุ่มๆนี่ระวังไว้โลด <laughs> อีหลีได้ไม่ใหญ่ โอ้ยเดี๋ยวนี้จอบเอาผ้า หาผัวบ่ได้ย่านเป็นเอด มาถามพระโลดหลวงพี่กี่พรรษาแล้วคะ อาตมา8 พรรษาแล้ว ปลอดเอด คิดถึงหลวงพี่มากๆค่ะเพราะว่า จริงหรือเปล่าล่อหรือว่าโกหกว่าหรือเปล่าล่อ มือหลังมากก็ใส่สายเดียวไม่ได้บัดดิ โอ้ยเล็บแดงปากแดงกระโปรงก็ขาดนั่งลงหือตะลุดฮอดพี่ เฮ้ยอาตมาพ่อแล้ว บุก <laughs> โอ้ยเขาสิเมียนเมาพระได้เดียวนี่ ผู้ใดพระดังๆเนี่ยเขาจอบเอาโลด บ่โอ้แล้ว โอ้ยเราเข้าไปโลกกราบ เสื้อกับเส้นเดียว กระโปรงกับพี่ ก้มลงกราบเท่านั้นปั๊บเจ้าเบิงที่เราคืดเบิงที่เราบัดจำได้เอา คืดเบิงคักๆกราบแบบบ่เงยแบบฟักลาบนั่น ปอกปอกนั่นโอ้ยอาตมาเดี๋ยวเบิงเมื่อยเบิด เลี้ยวขึ้นฟ้าแล้วบาดนี่มันสิตายเราได้ผ่านั่น <laughs> เบาซื่อๆจังสิแล้วเพราะว่าอาตมาบ่แม่นพระอรหันต์ หันอยู่บนหันซ้ายหันขวา <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่หลดเข้าไปเลยว่ากราบหลวงพ่อค่ะเพราะว่ามาแต่ไหนอาตมาว่าดิฉันมาจากกรุงเทพเจ้าค่ะ มีอะไร ดิฉันสงสัยจะถูกไสยศาสตร์มานะเจ้าค่ะมันเบลอยังไงไม่รู้เลยหลวงพ่อ เขาบอกว่ามาหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์จะหายยังปลิดทิ้งโอ้ยไปเชื่อใครเขาพูดกันเล่าลือกันหมดเลยหลวงพ่อ อาตมาไม่ได้เรียนเรื่องนี้นะไปวัดอื่นเขาว่าหลวงพ่อละเจ้าค่ะดิฉันอุตส่าห์เดินทางมาไกลคืออย่างนี้นะพระองค์นั้นเขาจะไปธุระอาตมาก็อยู่กับ2 ต่อ 2กับโยมไม่ได้มันเป็นอาบัติพระ นะโยมไปวัดอื่นไปหาที่อื่นก็แล้วกันอาตมาไม่ได้เรียนเรื่องไสยศาสตร์ นะโยมนะไปนะอาตมานั่นพระก็จะไปธุระอาตมาอยู่กับโยมไม่ได้2 ต่อ 2พระอะไรกันนี่ไม่มีความเมตตากรุณาปราณีต่อดิฉันเลยดิฉันมีความทุกข์มาหาท่านขับสายไล่ส่ง จึกจึกแซงเฮาเลย ก็บอกแล้วไงว่าอาตมาไม่ได้เรียนเรื่องนี้ แล้วมันเป็นอาบัติ ถ้าโยมไม่ไปอาตมาไป ลูกไปเลยแล้วบาทนี่บ่ได้เงือดเด้อ ห่วยอยู่ก็ตายเจ้าของเด้อบาทนี่ <laughs> มันเมื่อยเพราะเราได้พระนั่น นี่แล้วจังว่าเดี๋ยวนี้เขาจอบเอาพระ เท่าๆกันสิเขาคอยบอก บ่แต่รวยในจักหน่อยหลวงพ่อพระครู่เสือสไนบ่ใส่มาอีกเราได้บาท <laughs> โอ้ยเอาพอพระคู่ไปหลายองค์แล้วเด้อ ระวังแน่แต่พระน้ำบุรีก็ดี แห้งอยู่ในป่าซ้ำหลวงพี่ขอฟังเพลงหน่อยค่ะปัจจุบัน <laughs> หมุดเขาหาหลวงพี่ตายไปตายปัจจุบัน <laughs> อย่าเด้อ นี่ จะว่าเรื่องนี้แหละข้อกาเมนี่จะบ่ต้องเว้าเลยขนาดคู่กับมีเมียน้อย พอเอาคู่หน่อย คู่หน่อยก็อยากได้พอคือกันเพราะตำแหน่งมันขึ้น เดี๋ยวนี้เป็นเด้จนเขาเอาอาตมาไปอบรมคู่ มันก็ด่าว่าฉัน พวกคู่อยู่ศรีเกต เขาเอาคู่ไปเขาอบรมปฏิบัติธรรม โคตรพ่อโคตรแม่เอ้ยวิชาพุทธศาสนากูสอนมาพอแห้งแล้วลูกศิษย์กูหลายคนเอามานั่งรับตาตายอย่างร้อย มันว่า มันด่าหัวหนาบด เอาไผ่ไปด่ามันจังสิยอมเขาว่าไปเอาหลวงพ่อบุญเสริมเลยแล้วด่าเก่งว่าฉัน ไปหอดก็ด่าเลย <laughs> <laughs> พอไปด่าห่วยวิธีด่า กูต้องหูวิธีด่าตัว ไปหอดไปปั๊บไปซี่นาบอกฆ่าขัวมึงบ่ได้แล้วก็ไล่ขาวได้ผ่าเลย เขาต้องวิธีด่าให้มันนุ่มนวล ด่าแบบผู้ดี เพราะนั้นมาปั๊บคู่เพิ่งมาซองเบิ่งพระเอียงว่าบ่ต้องไปซองเบิ่งดอกแน่จริงเขามาโหลดอาตมากับวัดบัต ฟังไปฟังมาจังไดเป็นหดคู่กินเหล้าประชดนะ เอาเหล้ามากิน ไหนว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนหูจักสอนแต่ผู้อื่นเป็นอย่างเจ้ามากินเหล้าให้หมู่เบิ่ง ศาสนาใดเจ้าอิสลามบอก เฮ้อหรือศาสนาคริสต์จึงกินเหล้าใด บ่อายหมู่บ่วิชาพุทธศาสนาสอนหยังเพิ่นสอนวิชาพ้นทุกข์ เจ้าพ้นทุกข์เป็นบ่เหล่ามันทุกข์ใจมันบ่พอใจแต่เจ้าตัดเป็นบ่เหล่า ซ้ำนี่เจ้ายังเหตุบ่ได้บัดหาเมียเจ้าตายบัดหาลูกเจ้าติดยาบ้าเจ้าสิบ่ทุกข์กว่านี้บ่ เจ้าสิแก้ปัญหาได้บ่ ปัญหาข้างหน้าอีกตั้งหลายที่จะต้องเผชิญถ้าบ่มีศีลมีธรรมบ่ฝึกปฏิบัติธรรมบ่ฝึกความอดทน สู้บ่ได้จังว่าสังคมไทยมันปั่นป่วนพ่อใหญ่แม้กระทั่งผู้นั้นนายกรัฐมนตรีเองแต่แท้ก็ยังบ่เชื่อไผ เพราะหยังมันมีทิฏฐิ ทิฏฐิโตเดียวนี่ล่ะ ถ้าผู้ใดได้บวชได้ปฏิบัติธรรมได้อดได้กั้นเข้ามาแน่จะว่าพระเป็นหยังเพิ่นจังปวารณาต่อกันมือออกพรรษา พระผู้ใหญ่ปวารณาต่อผู้น้อย สังคัมพันเตปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวัฏันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิสังคัมพันเตข้าแต่สงฆ์ผู้เจริญสงฆ์ทั้งเบิด ถ้าผู้ขาเฮ็ดผิดเรื่องใดให้สงฆ์ติเตียนได้เลยสอนผู้ขาในเด้อผู้ขาอ่อนผู้ขาย่อม ผู้ใหญ่ปวารณาต่อผู้หน่อยผู้หน่อยปวารณาต่อผู้ใหญ่ นี่ จะว่ามือวันมหาปวารณาพระพุทธเจ้าถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่ที่ว่าคนมันบ่ยอมกัน เข้าใจบ่ นี่เมียบ่ยอมผัวคือกัน มึงยี่สิมาเว้าได้ซ้ำผัวนั่นมึงมีหยังติดโตบ้างมึงจะได้กับเมียมึงตัว บ่ถือได้นั่น ผัวก็คือกันอย่าบ่ได้ซ้ำเมียเลย แต่ก็ได้เลย บ่ถือคือกันน่ะ